สวัสดีค่ะทุกคน ร้อนเนาะ เออ ไม่ร้อนละขอต้อนรับช่อง Grace Maneerat กันแล้วนะคะ ตอนนี้เรากลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ช็อกไหมเกรซกลับบ้าน เมื่อวานนี้เกรซเพิ่งปิดเทอมไปนะคะ ปีหนึ่งจบลงแล้ว เราก็เลยจะได้กลับบ้านแบบยาวๆสามวันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวละ <laughs> ตอนนี้เอ่อห้าโมง
จะไปเปล่าเนี่ย
ไปค่ำๆเลยไหม
อันนี้ซักหมดเหรอ
ใช่
ไว้ข้างนอกแล้วกัน พี่แท้ว่าจะพาไปไปซื้อต้นไม้ไงปลูก
ต้นไม้ อ๋อ คือจะปลูกต้นไม้เหรอ
ปลูกตรงนี้ไงตรง
คือหลังจากที่พี่เลี้ยงเกรซกลับมา เกรซก็แทบไม่ต้องทำอะไรอีกเลย เสื้อผ้าพี่เลี้ยงก็ซักให้ กับข้าวพี่เลี้ยงก็หาให้ เอาเป็นว่าเกรซเป็นง่อย เลยกลับบ้านบ่อยมาก รัก คิดถึงมาก ว้าว ว้าว ลมเย็นมาก อืม ร้อน ชาเขียวคุณพ่อมาจากตู้เย็นนะคะ คือกินได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่หยิบมาแล้ว ใช้หลักการนี้ อะไรที่อยู่ในตู้เย็นคือของเรา อะไรของคุณพ่อก็คือของเรา อืม สดชื่น ว้าว ฟิน ขออีก ขออีก เบอร์สี่เลยครับ เบอร์สี่ ขอไปกินข้าวก่อนนะทุกคน พี่เลี้ยงตามแล้ว อาหารเสร็จแล้ว ไข่เจียวที่เป็นแผ่น
ใส่ ใส่ก็จะกินใส่กุ้งสดด้วยนะกิน
อืม น่ากิน มาสเตอร์เชฟ
สุด น้ำมัน น้ำมันน้อยไปนิดนึง
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของโปรด อันนี้เป็นไข่เจียวนะคะ แล้วก็กะปิคั่วที่คุณย่าทำมา แอนแตงกวา อืม อืม ไข่กุ้งอร่อย
ได้ทำเป็นชิ้น หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่มีเหลือแล้ว
<laughs> สิ่งที่ป้าเอให้หนูกินแครอทเปล่า
อร่อยปะฮะ
มันไม่ทานเข้าปากเลยอร่อยเหมือนรสชาติเหมือนแครอท เกรซที่สร้างกับร่างที่เป็นเหมือนกำลังจะไปนอน อันนี้เดี๋ยวเกรซมาดูของช้อปปิ้งนะคะ ที่แมคโครข้าวแสนดี เส้นดีจะใจเส้นดี แสนดี อืม น้ำปลาแม่บุญล้ำก็เลิศ anyway ถึงไหนนะ อ๋อ เราจะไปหาพี่เลี้ยงกันนะคะ เพราะว่าเราปล่อยพี่เลี้ยงอยู่ที่นี่ประมาณ สี่สิบนาทีแล้ว ยังไม่เสร็จ เราขอไปหาก่อน โห หาอยู่ทั่วแมคโคร วาซ่า นี่คือสิ่งที่ผมจะต้องจ่ายหรือ อันนี้คือแค่สำหรับหนึ่งอาทิตย์เนี่ยพี่เลี้ยงไม่ควรอยู่เกิน สิบเซนกลัวหลงอ่ะ <laughs> ตอนเด็กก็จะชอบเดินไปซื้อของกินตอนเช้านะคะ ตอนที่แบบว่าไปตลาดสดแล้วยังตื่นทันอยู่อ่ะเออช่วงนั้นแหละช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ไปตลาดสดก็จะมาแค่แถวนี้ไม่ไกลบ้านแล้วแกก็จะพามา แล้วเกสขอไปซื้อผลไม้ของตัวเองก่อนนะคะ จริงๆไปน่าจะซื้อเออผลไม้มาเยอะแล้วแต่ว่าเกสอยากจะเลือกของตัวเองด้วยเพราะกินไม่พอฉันกินฝรั่งวันละสิบลูกอันนี้ไม่ล้อเล่นบลูเบอร์รี่เก้าสิบเก้าบาทโอ้เอาอุ้ยอันนี้อุ้ยอุ้ยกล่องจัมโบอันนี้ดีกว่าวันเดียวก็หมดแล้วเนี่ยสตรอเบอรี่ก็คือน่ากินมากแต่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดลูกแล้วก็เก้า แตงโมนะคะคือใครยังไม่รู้จักนี่คือแตงโมซึ่งเกดไม่ค่อยชอบกินแตงโมเพราะว่ามันมีเม็ดและเกดขี้เกียจถุยเม็ดออกเพราะฉะนั้นถ้ามีคนแคะเม็ดให้ก็จะกินเอออันนี้สีเหลืองอะเนี่ยไปเราเลือกส้มไปยังอะส้มตรงนู้นอะ
ส้มยังไม่เลือกลูก
ไปเลือกให้หนูได้ไหมอะหนูเลือก
ไปได้
ไม่น่าอร่อยมีมันด้วยมันญี่ปุ่นอะที่กินครั้งก่อนอะ
ยาวมากเลย
อ๋อเหรอที่หนูเลือกไป
เนี่ยแบบเนี้ยไม่อร่อย
อ๋อเหรอ How to เลือกส้มก็คือต้องให้มันกลมๆแป้นๆไม่นิ่มเกินไปนี่พูดเหมือนทำเป็นเหอะนี่ให้ทายว่าเท่าไหร่เห็นแล้วเนี่ยสองพันเจ็ดจ้ากลับบ้า
บ๊ายบาย
น อ๋อไม่ใช่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอย่าออมอย่าออม
A few moments later.
มาเลือกกันละมั้ง Turn around and go down and you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love, now but baby. หาไม่เจอหายอ๋อเจอ นี่พี่เลี้ยงปอกมาให้จริงๆอะปอกมาให้น้องแต่ว่าน้องไม่กินฝรั่งที่มันแข็งแต่เกดชอบแบบมันกรอบๆแข็งๆมั้งยิ่งแข็งยิ่งชอบ ฟินชอบแบบที่แบบกัดแล้วฟันหัก เลิศดู vlog มาถึงจุดนี้เพื่อนๆจะงงไหมว่าพี่เลี้ยงคือใครเขามาได้ยังไงนี่คือพี่เลี้ยงเกรซมีพี่เลี้ยงได้หรอต้องเล่าก่อนนะว่าจริงๆอะเกรซมีพี่เลี้ยงที่อยู่กับเกรซมาโดยตลอดตลอดสิบสี่ปีตั้งแต่เกรซเกิดจนถึงอายุสิบสี่อะคือรักเกรซเหมือนลูกแล้วก็ลาออกไปมีชีวิตของตัวเองนะคะทีนี้คือมีคนในครอบครัวที่แบบว่าผ่าตัดก็เลยให้พี่เลี้ยงแบบกลับมาดูชั่วคราวสักประมาณ สามสี่ เดือนอะไรเงี้ยเกรซก็ได้แบบมาเจอพี่เลี้ยงอีกครั้งหนึ่งเป็น reunion ไม่เจอกันห้าปีทุกคนลองคิดดูตอนแรกเราก็คิดว่าเราโอเคเราไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแต่จริงๆอะลึกๆแล้วเราเศร้ามากเพราะว่าพี่เลี้ยงเป็น comfort zone ของเราโดยตลอดเลยเว้ยก่อนที่ได้กลับมามันก็เหมือนแบบอยากจะร้องไห้แป๊บนึงได้ย้อนวันวานกลับไปในช่วงเด็กๆที่เราแบบมีคนคอยดูแลอยู่ตลอดหรือว่าหยดน้ำตาย้อนย้อนย้อนกลับไปย้อน ไม่พูดละคือไม่ได้บอกนะว่าแบบพ่อแม่ไม่ดูแลเราเขาแค่แบบมีงานมีภาระหน้าที่หลายๆอย่างที่เขาต้อง take care get ปะแล้วพี่เลี้ยงจะเป็นคนที่ดูแลสิ่งเล็กๆน้อยๆอะที่เกรซชอบมองข้ามเช่นแบบกินข้าวอะไรเงี้ยเกรซชอบแบบไม่กินข้าวถ้าไม่หาเองกินก็จะไม่กินอะไรเงี้ยซึ่งพี่เลี้ยงก็จะแบบคอยตามตลอดแบบช่วงไหนที่ไม่ค่อยได้กลับบ้านก็จะโทรตามว่าเออเมื่อไรกลับบ้านอะไรเงี้ยโอเคไม่เล่าแล้วไม่เล่าพอ ไม่ต้องถาม ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งถามว่าดิฉันนั่งทำอะไรทำงานแล้วถ่าย TikTok เสียเวลา TikTok นี่ควรจะแบบลบออกจากสารระบบของเกรซมณีรัตน์ด่วน ไม่ดีกว่าเขาเพียงแค่เธอจะเห็น All night ทำให้เธอพอใจ พี่เลี้ยงถามว่าพรุ่งนี้จะเสด็จลงมากี่โมงแกบอกว่าสิบเอ็ดโมง แกไม่รู้มันจะเป็นไปได้หรือไม่ สุขกันเธอเรา เศร้ากันทำไมเนเนเนร้องได้แค่นี้รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่สิบเก้า หอมมาก อันนี้เป็น hand cream กลิ่นแบบเอ๊ะอันนี้โอ้ยอันนี้เป็น hand cream กลิ่น baby powder นะคะมันจะหอมแบบ พอดมปุ๊บเหมือนแบบอยู่อสามทุกคนฟังทางนี้ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ยมัวมากอะมัวเพราะแว่นหรือว่าเพราะเธอไม่ชัดเจนอ๋อไม่ใช่ไม่มีที่เช็ดแว่นผมใช้ชีวิตยังไงเนี่ยเออช่างเถอะโอ้ยไม่ได้มองไม่เห็นทุกคนงงแล้วผมมาอยู่ในครัวได้ยังไงคือพ่อเคยสอนเกตว่าไม่ใช่เรียกว่าสอนเคยเห็นพ่อฉันมาล้างจานใช่ป่ะแล้วก็เหยาะตรงแว่นแล้วก็ถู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 แล้วแบบวิ้งพ่อบอกวิ้งเลยลองเดี๋ยวลองดูแว่นมัวมัว นี่ปิ้งปึ้งสองปั๊ม แล้วถ้ามัวกว่าเดิมทำไงเนี่ย หุยชัดมากอ๋อยังไม่ใส่ เฮ้ยคุณพ่อก็ฉลาดเหมือนกันเนี่ย ชัดจริงชัดชัดชัดอะดีดา เราตลกเหรอเราขายขำว่าไม่เราขายสวยเราขาย beauty ไป ดูออกไหมว่าเกชอบสีอะไร สีเดียวทั้งตัวขนาดนี้สีฟ้าวันนี้ตื่นเช้ามากภาคภูมิใจ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเช้าดีนะไม่ตื่นบ่ายสองยังปากเราซีดมากขอเติมแป๊บนึงอันนี้ลิปมันก่อนเฮ้ยสีมันคิดมาแล้วชอบสีฟ้าเราได้ยินตั้งแต่เช้าเช้าแล้วเช้าคือกี่โมงว่าพี่เลี้ยงทำอาหารให้กินเมื่อวานนี้บอกว่าจะต้มอะไรสักอย่างให้ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วอืมลงไปกันไปดูว่ามีอะไรกิน
อันเนี้ยปั่นกินแล้วแก้ความดันหน่อย
เหรอ
เออ
แล้วถ้าไม่ปั่นแก้ความดันไหม
มันก็
ไม่แก้ไม่แก้ทำอาหารกิน
อันนี้ไม่ทำแล้วใช่ไหมแต่ก่อนขยันเลย
ไม่ถ้าไม่ขยันหนูก็จะไม่มีอะไรกินไงแต่อันนี้ไม่ต้องทำอะไรก็มีอะไรกิน
แต่ก่อนขยัน
หอมเลยอ่ะหอมถึงชั้นสองเลย
เออ
ว้า
ชอบจริง
วมีกระเทียมเจียวน่ากินเหมือนอาหารภัตตาคาร
มันเป็นยังไง
อร่อยยังไม่กิน
I might explain why. Uh, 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 I wasn't in the.
ใช่โอเคป่ะแต่ยังไม่ใช่
อื ม
Wait, wait!
ให้ลูกกันพี่น้องเจอเป็นแฟนกัน
ละครคุณธรรมปะเนี่ย
ฮะ
ละคร TikTok อะ
เออ
ทุกคนคือเราง่วงอยากไปนอนแต่เราเพิ่งตื่นทำยังไงให้ตื่นเจอนะละ กินขนมอีกแล้วอ่ะทำไมคนเราต้องกินไอติมเยอะขนาดนี้ทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อนน้ำตาลสามสิบเอ็ดกรัมได้อยู่อ่ะได้หนูเอาอันนึงปกตินะถ้าเกดไม่บอกว่าอยากกินไปอีกก็จะไม่ยอมกินฉะนั้นถ้าอยากให้ไปอีกกินด้วยเกดต้องกินด้วยอันนี้คือเชอร์รี่ที่คุณพ่อล้างมาแล้วเราก็ไม่ค่อยเชื่อใจว่าล้างสะอาด ไหมแต่ไม่เป็นไร สวัสดีขนมหวานของ เอส เอ็น พี คือ The Best นี่ ยังไม่ได้กินค่ะ <laughs> คือเพลินๆแล้วมันเหมือนเพชรบนนิ้วธานอสอ่ะ อืมอร่อยเบ๊ ตอนนี้บ่ายสามแล้วเพิ่งเริ่มทำงานตื่นมาสามสี่ชั่วโมงไม่ได้ทำเลยคืออาจจะเป็นว่าช่วงกลางวันเป็นช่วงที่เราเฉยมากไม่จริงเกรซขี้เกียจคือช่วงเนี้ยแบบบ้านเกรซลมเย็นมากขอบคุณที่ใช้พัดลมฮัตตาริอ๋อไม่ใช่ <laughs> ใช่อะไรอะมิซูบิชิสปอนได้นะคะที่เขาบอกว่าแบบคนไทยไปเรื่อยฉันเริ่มเชื่อแหละเพราะมันคือฉันเลยเมื่อกี้ทำอะไรอ๋อทำงานอ๋อจะทำงาน sorry เนี่ยถึงไม่เสร็จที ทุกคนเมื่อกี้นี้แกกินขนมนี่เข้าไปข้างล่างมันเป็นครอฟเฟิลข้างบนเป็นครีมจุกๆแล้วก็มีผลไม้ใช่ไหมทุกคนก็ไม่คิดว่า combination มันจะปังขนาดนี้อร่อยมากร้านนี้นะคะทุกคนอันนี้คือผู้จัดการส่งมาให้เห็นไหมมีข้อความด้วย Worry less smile more hug from พี่แจง คือเมื่อวานเนี่ยเกรซมีเรื่องให้กังวลใจนิดนึงก็เลยแบบทักไปถามพี่ผู้จัดการใช่ไหมเป็น feel บ่นๆอ่ะไม่ได้ expect อะไรกลับคืนมาใช่ไหมแต่พี่เขาพิมพ์กลับมายาวมากแบบว้าวแล้วเกรซอ่านไปเกรซก็แบบคือมันเครียดอยู่แล้ว get ปะแล้วพอมันอ่านอะไรที่มันประโลมจิตใจอันห่อเหี่ยวของเกรซแล้วมันก็ยิ่งทำให้เกรซแบบต่อมน้ำตาจะแตกแบบซึ้งมากแล้ววันนี้พี่เขาก็ส่งขนมมาให้เป็นกำลังใจ เราแบบดีใจมากที่ได้เจอแต่คนดีๆอ่ะเราจะชิมให้ดูหนึ่งคำให้ดูตอนดึกๆตายเอาไม่ใช่ อืมอ้วนๆเลยครับพี่น้อง เอือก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 อีรุนมาโอเคคำเนี้ยหนึ่งพันแคล อืมอืมชีวิตนี้ผมไม่ต้องมีใครแล้ว ทำไมของอ้วนมันต้องอร่อยอย่างงี้ขออีกคำหมดแล้วไม่ต้องอีกคำหมดแล้วทุกคนคิดว่าเกรซเป็นคนซุ่มซ่ามมากแค่ไหนเกรซกินเมนูครีมที่ไม่ควรจะเลอะมากแต่ไปเปื้อนหน้าผากเก่งปะเก่งอะ ทำไมเพลงยุคเก้าสิบมันมันเลิศขนาดนี้เกรซกำลังดูอนิเมะเรื่องอีวานเกเลียนเออ เออนั่นแหละมันเป็นอนิเมะเก่ามากเรารู้สึกว่ามันดังมากแต่เราไม่เคยได้ดูเลยอะแค่เพลงก็ปังละดูต่อไม่ได้ทำงานแล้ว
美里さんこそ年の割に子供っぽい人ですね。
気合い入れてきたのに。
シンジ君。
เฟ่มีข้าวอะไรกินอ่ะ
นี่จะไปคั่วกลับไปได้ไงหัวจะเท้าอะ
โอเคต้นน้ำต้นไม้เหรอ ว้าว สนุกจังทุกคนเห็นผมกันปะมันเหมือน slow motion เนี่ยแบบ ทำไมอ่ะ นี่นี่ ใช่ สวยอ่ะ ข้าวเย็นวันนี้ค่ะฟู่ นี่คืออะไรนะเบ
กะปิคั่ว
กะปิคั่ว
อ๋อ แกงจืดหัวไชเท้ากระดูกหมู
number one คิดถึงมากหนูกินล่าสุดคือย่าทำให้กิน
อืม
เขาไม่ค่อยขายกันนะอย่างเงี้ยต้องแบบป้าเอ๋ไม่ก็ย่าทำให้เท่านั้นทำเองก็ไม่ทำ ถ้วยที่สอง有美在路上遇到แปลว่าอะไร
When?
时候什么你什么时候也来北京อ๋อโอเคอ่านไม่ออกแล้ว <laughs> 听我说，这不是铃木吗？你什么时候也来北京了？由美，好久不见，我อ่านไม่ออกแล้วพ่อน่าจะผิดหวังในตัวเกดมากเพราะว่าเกดไปเรียนซัมเมอร์ที่จีนทุกปีตั้งแต่สิบสองยันสิบห้าไม่ได้เลยเลย หนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่เกรซได้มาจากซัมเมอร์นะคะที่ฮาร์บินซึ่งหลังจากที่เกรซกลับมาเกรซบอกพ่อว่าเดี๋ยวเกรซจะกลับมาติวหนังสือเล่มนี้ทุกวันให้มันจบพ่อบอกว่า มันไปไม่ได้หรอกซึ่งจริงว่าอยากกลับไปเรียนจีนเนี่ยไม่เอา <laughs> ตอนนี้รู้สึก tempted มากที่จะกินสิ่งนี้ผู้จัดการส่งมาให้แล้วมันน่ากินมากหอมด้วยพร้อมกับนมสตรอเบอรี่คือเรารู้ว่าเราไม่ควรกินเพราะฉะนั้นเราจะเขียนหนังสือแล้วก็จ้องมันไปด้วยเพื่อแบบ motivation เนาะ วัว新加坡
新加坡。
yes ถือไว้ทำไมทุกคนแต่ฟังนะคือมันต้องกินภายในวันนี้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้องกินแบบสดใหม่มันจะอร่อยที่สุดแต่น้ำตาลมันเยอะตอนนี้ไม่ได้แต่นมเนี่ยไม่ต้องย่อยย่อยเหมือนกันแต่นมมันไม่รู้คิดไม่ออกไม่เป็นไม่ไม่กินทำได้ ทำได้เชื่อปะล่ะ อืมหืมฟินมาก ทุกคนฟังนะเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวพระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันเพราะฉะนั้นขอ enjoy กับปัจจุบันแล้วน้ำหนักค่อยไปคิดอืมค่อยทำ รู้ไหมว่าเลอะหนังสือหมดแล้ว ว้าว ไม่สตรอเบอรี่อ่ะ และนะคะเออเอาใหม่และนั่นนะคะจะเป็นทั้งหมดของเราในคลิปวิดีโอนี้นะคะเกรซ happy มากที่ได้ถ่ายคลิปนี้เพราะว่าคิดถึงความรู้สึกของ home vlog มากถ้าไม่เกรซถึงแบบ สองสาม ปีก่อนที่เกรซทำคลิปอยู่แต่แค่บ้านอะมันคิดถึงมากเลยอะถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกข้างใต้ด้วยนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย